อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว เมื่อวานก็ตก วันก่อนแดดร้อน ร้อนมาก ก็เลยพลอยจะทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยจะสบายเนาะ ร้อนนี่ก็คือร้อนมากๆ ร้อนแล้วก็ฝนตก <laughs> ร่างกายก็เลยปรับตัวไม่ทันเนาะ เดือนเมษาแล้วเนาะ เดือนเมษาเพิ่งจะร้อน อ่า ที่นี่เพิ่งจะร้อนมา อ่า ยังไม่นาน ยังไม่ ยังไม่กี่วันเองเนาะ แต่ว่าถ้าร้อนนี่ก็คือร้อนสุดๆ แต่ที่ แต่ที่มันไม่ดีก็คือ เออ วันนี้ร้อน พรุ่งนี้ฝนตก <laughs> สลับกันไปสลับกันมา ก็เลย เออ <laughs> ก็เลยร่างกายเรามันปรับสภาพไม่ทันเนาะ ทำให้ไม่สบาย ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ไม่ว่าอยู่ไหนเนาะ เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละที่เนาะ เพื่อนๆหลายท่านก็อยู่ต่างแดนเนาะ อ่า อากาศ อ่า ที่ ที่ต่างแดนก็จะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ เมืองไทยก็คือส่วนมากจะร้อนเนาะ แต่อย่างที่อยู่ไต้หวันนี่ก็ อ่า อากาศจะดีหน่อย เย็นหน่อย แต่ถ้าร้อนนี่ก็คือร้อนมากๆ ก็เลยนี่แหละ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยสบาย ถ้าหนาวนี่ก็คือหนาวมากๆ <laughs> ถ้าร้อนนี่ก็คือร้อนมากๆ <laughs> เนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนก็ดูแลตัวเองเนาะ ดูแลสุขภาพ อย่าให้ไม่สบาย ถ้าไม่สบายมานี่ก็คือ อ่า <laughs> มันจะลำบาก